ชาติคือผู้อธิบตนสร้างสรรค์และสืบสารงานศิลปะอันทรงคุณค่าและแสดงศักดิ์ศรีของชาติให้เป็นที่ปรากฏต่อสาธรารณชนผลงานของศิลปินแห่งชาติจึงถือเป็นมรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่มีคุณูปการอย่างยิ่งต่อแผ่นดินพุทธศักราช2562 คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้คัดเลือกผู้มีผลงานดีเด่นทางศิลปะเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติรวม3สาขา6ประเภทจำนวน12คั้งท่านดังนี้น,นายอนันต์ปานินศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศสิทธ์ประเภทจิตรกรรมเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในการสร้างสรรค์ศิลปะจิตรกรรมร่วมสมัยซึ่งมีรูปแบบลักษณะพิเศษเฉพาะตน จากมิติมุมมองแบบเหมือนจริงตามธรรมชาติผ่านความรู้สึกความงามความสะเทือนใจเปลี่ยนแปลงสู่รูปแบบกึ่งนามธรรมที่ซับซ้อนแต่เรียบง่ายด้วยลีลาเทคนิคสีน้ำมันบางเบาปาดป้ายและเช็ดออกให้เกิดสีอ่อนสะอาดในโทนสีที่เราอารมณ์ลึกซึ้งละเมียดละไม่เสีปากก็เป็นสมมติใครบอกบว่าเสียปากนี่ เป็นเรื่องใหญ่โตเรื่องอะไรไมากจริงมันเป็นเรื่องที่ว่าที่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ที่ที่มันเกิดขึ้นจากมนุษย์เป,เ,ปเป็นการเป็นเออเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกอย่างงสมองที่ต้องการจะแสดงออกนายสิงคมบริสุทธิ์ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประเภทภาพถ่าย ผลงานภาพถ่ายล้วนมีคุณลักษณะพิเศษอันเกิดจากการบันทึกและสะท้อนความงามจากโบราณสถานโบราณวัตถุที่มีความถูกต้องชัดเจนเสมือนภาพถ่ายที่มีชีวิตสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกที่สอดคล้องกับเนื้อหาและบริบทที่สื่อถึงความหมายและการสร้างคุณค่าสูนทรีิยะทางศิลปะถ่ายทอดแต่ไงออกมาให้มันสวย คนเกิดความรู้สึกรักและหัวแหนให้มันมีมิติให้มันเหมือนมีชีวิตนะจากสิ่งที่มันตายแล้วเหมือนเหมือนของตาย,ยาที่จะถ,ถ่ายยังไงให้มันมีมีมิติให้มันมีชีวิตให้มันมีความอลังการนายชาตรีและดาละลิศกุลศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประเภทสถาปัตยกรรมเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทต,ต้นสินสตูดิโอจำกัด ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการและหัวหน้าสถาปนิกมาจนถึงปัจจุบันสร้างสรรค์ผลงานโดดเด่นด้วยแนวคิดหลักคือการสืบสารภูมิปัญญาของสถาปัตยกรรมพื้นถิน่นและหลักสุนทรียศาสตร์แบบตะวันออกอันมีปรชญาพุทธเป็นรากฐานในการสร้างสรรค์ผลงานสถาปัตยกรรมร่วมสมัย มีความเรียบง่ายเลือกใช้วัสดุที่เป็นเนื้อแท้เชื่อมโยงใกล้ชิดกับความงามของธรรมชาติและคุณภาพชีวิตของผู้ใช้อาคารในทุกด้านตอนที่ผมกลับมาเป็นสถานีเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าเราช้ากว่าคนอื่นแต่ว่าในความจริงนะ่ะเราไม่ช้าเลยเพราะว่าเราแต่ว่าเราแตกต่างเราแตกต่างวิธีคิดของเราวิธีการทําง,งานของเราเนะี่ยมัน มัน,มนที่มันสร้างปรากฏในการได้ว่านต่างเพราะเราคิดไม่เหมือนคนอื่นนายธีรพันธ์วรรณรัตศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประเภทการออกแบบแฟชั่นด้วยความหลงไหลในงานออกแบบแฟชั่นและการมุ่งม,มั่นเป็นช่างตัดเย็บเสือ้อผ้ามาตั้งแต่วัยหกขวบได้พัฒนาต่อยอดผลงานด้วยการนำศิลปวัฒนธรรม เรียบแนวคิดการออกแบบผ้าไทยพระราชนิยมผสานกับเทคนิคการออกแบบสมัยใหม่สืบสารสร้างสารรค์ผ้าไหมในคอลเลกชันพิเศษที่นำเสนอความคลาสสิกร่วมสมัยของผ้าไหมไทยผลงานการออกแบบเสื้อผ้ามีความงามสง่าเรียบโกสมคุณค่าเหนือการเวลาและได้มีโอกาสออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้า โดยใช้ผ้าในโครงการศิลปาชีพนำขึ้นประมูลเพื่อหารายได้เข้าสมทบมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพผมจะบอกพี่น้องตลอดว่าเราไม่อยู่แล้วเนี่ยเสื้อยังอยู่นะเพราะฉะนั้นเขาหยิบมาแล้วเขาก็ว่าเราไม่ได้เราไม่อยู่ในโลกนี้แล้วเนี่ยแต่เสื้อยังอยู่นะเพราะฉะนั้นความปราณีความสวยงามเลยต้องอยู่ นายข้เชื่อชมนายเรืองชัยประภาสานนศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์เริ่มเขียนเรื่องสั้นเรื่องแรกชื่อพรมบรรดาลใช้นามปากกาสุริยาต่อมาเขียนนวนิยายแนวบูใช้นามปากกาเสกดุสิตเรื่องสี่ขิงและพรุดดำตามมาด้วยเรื่องในชุดอินซีแดงเรื่องพยักฆ์ร้ายไข่ที และอีกมากมายหลากหลายผลงานและหลายานามประกาศโดยเฉพาะในสมัยที่สื่อสิ่งพิมพ์เฟื่องฟงูงานเขียนของท่านเป็นที่ต้องการของหนังสือต่างๆในหนึ่งสัปดาห์จึงต้องเขียนนวนิยายส่งนิตยสารถึงห้าเล่มส่วนใหญ่ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ได้รับรางวัลน,นราทิปจากสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยเมื่อปี2552 การเป็นนักเขียนนี่มันมันเหมือนจะมีวิญญาณมันจะจับเข้าไปในหวัวใจมันจะฝังแน่นว่าเราเป็นนักเขียนัยิ่งเขียนไปเขียนไปถ้าได้รับการต้อนรับดีมันก็ยิ่งมีกำลังใจในการเขียนนายเทพชุมสายณอยุธยาศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ เริ่มเขียนเรื่องสั้นครั้งแรกลงหนังสือพิมพ์หลักเมืองรายวันชื่อเรื่องภาดจอมเทียนใช้นามปากกาเทพเทวีวิจิตต่อมาได้เปลี่ยนเป็นเทพเทวีและใช้สำหรับเขียนนวนิยายพาฝันปี2502เริ่มเขียนนวนิยายสยองขวัญเรื่องแรกคือกายทิพตีพิมพ์ในนิตยสารบางก,กรรยสรปดาใช้นามปากกาตรีอภิรุม เขียนวนวนิยายทั้งสองแนวตีพิมพ์ในนิตยสารต่างๆเรื่อยมานับร้อยเรื่อง,องผลงานถูกสร้างเป็นละครวิทยุภาพยนตร์และละครโทรทัศน์รวม19เรื่องได้รับรางวัลน,นราธิปจ,จากสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยเมืม่อปี2556คุณคือจะไม่ยอมให้หยุดนิ่งทั้งคำพูดทั้งการบรรยายจะไม่ให้เรื่องหยุดนิ่งอยู่กับพี่หยุดนิ่งมเดี๋ยวทำให้คนคนอ่านเซ็ง พาวิธีให้พยายามนึกถึงอ,อกเขาอ,อกเรานางอสีนวลคำอาจศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะก,การสแสดงประเภทเพลงพื้นบ้านลำตัดออกสแสดงลำตัดเป็นครั้งแรกกับคณะบุญช่วยและด้วยความเป็นผู้มีปฏิพานไหวพริบและลีลาการร้องการรำอันสวยงามจึงทำให้แม่ทองเลื่อนคุ้นพันธ สนับสนุนห้เข้าร่วมในคณะลำตัดของหวังเตะได้รับบทนางเอกทำหน้าที่แม่เพลงร้องนำ <c oughs> และด้วยความรักในการแสดงจึงพยายามศึกษาเพิ่มเติมจากครูเพลงรุ่นเก่าที่มีชื่อเสียงรวมถึงเทคนิคต่างๆในการแสดงลำตัดจากนายหวังดีนิมาหรือหวังเตะได้สร้างสารรค์ผลงานมาอย่างต่อเอนื่องทั้งด้านการขับร้อง ด้นสดการประพันธ์บทร้องสร้างสรรค์ขารำประกอบการสแสดงจนเป็นมาตรฐานให้กับศิลปินลำตัดทั่วไปเรารักสิ่งไหนเราทำทำโดยที่เราอย่าไปคิดว่าเราจะต้องได้เงินเท่านั้นจะต้องได้รางวัลและจะต้องได้รุน่นต่บ้องได้นี่อย่าไปคิดทำไปทำสิ่งที่เรารักทำให้ดีที่สุดเรารักตรงไหนก็ทำไปมันจะใครจะเห็นไม่เห็นช่างมัน เ,าเ,าเนเารยทรงศักดิ์ประทุมศิลป์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะก,การแสดงประเภทดนตรีพื้นบ้านอีสานเป็นผู้มีความสามารถหลากหลายด้านทั้งการบรรนเลงดนตรีพื้นบ้านอีสานการประพันธ์เพลงการช่างฝีมือการถ่ายทอดความรู้และการสร้างสรรค์ผลงานด้านการแสดงดนตรีพื้นบ้านเมื่อ,อยางต่อเนื่อง รวมถึงเพลงประกอบละครโทรทัศน์ไทยและภาพนตร์ที่มีชื่อเสียงจำนวนมากและบันทึกเสียงในเพลงลูกทุ่งอีสานเป็นผู้นำบทม,มาประยุกต์ให้เป็นเครื่องดนตรีประกอบการแสดงในวงดนตรีพื้นบ้านอีสานได้อย่างกลมกลืนพอทำมาเรื่อยๆทีนี้เกิดการยอมรับพอเกิดการยอมรับแล้วเราก็พอใจอิ่มเอิบมีสิ่งหนึ่งที่สิ่งที่ ไม่ในบางประโยชน์ก็คือตั้งเป้าไว้ว่าทํำยังไงคนจะรู้จักเครื่องดนตรีโหวดในให้มากที่สุดายสติสติถิตศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะก,การแสดงประเภทผู้ประพันธ์เพลงไทยสากลใช้นามประพันธ์เพลงว่าเนรัญชราเป็นผู้มีความสามารถและเชี่ยวชาญการประพันธ์เพลงทั้งํำร้องและทำนองโดยใช้ภาษาที่สละสลวย บ่งบอกความงดงามมีความทันสมัยและทำนองง่ายๆมีความไพเราะเพลงแรกที่ประพันธ์คือเพลงจะคอยขวันใจผู้ขับร้องคือนายสุเทพวงกำแหงนอกจากนั้นยังประพันธ์อีกหลากหลายเพลงให้นักร้องคนอื่นๆขับร้องจนมีชื่อเสียงต่อมาอีกหลายคนได้รับพระราชทานรางวัลเสาอากาศทองคำเมื่อปี2521 มีผลงานประพัน์ธเพลงกว่า1,000งพ,พันเพลงกการประพันธ์เพลงก็คือว่าทํานองเนี่ยต้องให้มีความรู้สึกไพเราะและสามารถฟังได้นานๆจะอยู่กี่ปีก็ฟังได้เนื้อหาเนี่ยต้องสุภาพแล้วก็ไม่ควรจะขาดชั้นชนะคือการสัมผัสไม่ว่าสัมผัสในถ้าสัมผัสในไม่ได้ก็ควรจะเหลือสัมผัสนอกไว้ พราะว่าบทเพลงไทยเราไม่ควรจะสัมผัสขาดไปเลยนายวินยัยพันธุรักศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะกการสแสดงประเภทดนตรีไทยสากลขับร้องเป็นผู้มีพื้นฐานการร้องเพลงมาตั้งแต่ยาว,วัยเพราะครอบครัวมีวงดนตรีเครื่องสายไทยบเลงมีโอกาสได้เป็นนักร้องและเล่นดนตรีประจาวงชยมมุกดา จนได้บันทึกแผ่นเสียงและได้ร่วมก่อตั้งวงดนตรี The Impossible oh <my> no. นอกจากนั้น oh <my. S 1> ยังได้ร่วมร้องเพลงประกอบภาพยนต์อีกหลายเรื่องได้รับรางวัลที่สำคัญมากมายด้วยความสามารถที่โดดเด่นเป็นนักร้องเดี่ยวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้บทเพลงได้รับความนิยมมากจนมีผลงานขับร้องเพลงและอัดแผ่นเสียงรวมมากกว่า1,000เพลง เราไปถึงรย่งนี้ได้แล้วเนี่ยโอ้โหเราไม่ใช่เราใช้เวลานาน,านมากใช้เวลานาน,านมากพอเราพิธีพิถันไปทั้งที่ให้ความสําคัญในการที่เะต้องปล่อยศิลปะอะไรออกไปเราไม่สุส่มสี่สุ่มห้าไม่สุกเอาเผา,า,า,ากินนะครับเราเป็นแบบอย่างที่ดีที่ถูกต้องนายชนประคันเจ้นเรืองศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการสแสดงประเภทภาพยนตร์และละคร เป็นนักแสดงที่มีความสามารถสูงในทุกบทบาททั้งการผลิตรายการโทรทัศน์ละครโทรทัศน์ละครเวทีและภาพ,พยนตร์สองสีเป็นผู้กำกับการแสดงที่มีรูปแบบการเล่าเรื่องเฉพาะตัวมีแนวคิดรวมถึงเป็นนักเขียนบทที่มีแนวการสอนเขียนบทด้วยการเล่นก่อนเขียนโดยให้นักแสดงร่วมเขียนบทไปด้วย เป็นครูผู้สร้างแรงบันดาลใจให้ลูกศิษย์ด้วยการสร้างผลงานอย่างสม่ำเสมอควบคู่กับการทำหน้าที่ครูในคณะละครมรดกใหม่และเป็นวิทยากรเผยแพร่ความรู้ทั้งในประเทศและต่างประเทศปัญหาคืออย่าเลิกไม่รู้จักเลิกคืออะไรเลิกก็คือผู้ที่ก็ใครๆก็เลิกหรืออกลไหมไม่ใช่ไหมมันจะพิเศษตรงไหนล่ะแต่เราไม่เลิกอ่ะ อน,นักอ,อารีนักดนตรีศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะก,การแสดงประเภทภาพยนตร์และละครเริ่มต้นการทำงานที่สถานีโทรทัศน์ช่องสีบางขุนพรมเริ่มแสดงละครตั้งแต่เปิดสถานีโทรทัศน์เรื่อยมามีผลงานการแสดงทุกประเภทและเป็นผู้แสดงนำมาโดยตลอด หน้าที่หลักที่สถานีโทรทัศน์ช่องสีบางขุนพรมคือการเป็นผู้ประกาศร,รายการและพิธีกรในงานต่างๆรวมถึงเป็นผู้ผ,ผลิตรายการกำกับละครผลิตละครและนักแสดงหน้าใหม่ฝึกอบรมผู้ประกาศร,รายการพิธีกรรุ่นใหม่และเป็นที่ปรึกษาด้านการสแสดงอีกทั้งยังเป็นผู้วางรูปแบบการผลิตละครและโขนให้แก่ศาลาเฉลิมทรงกรยุคใหม่ รวมถึงการจัดคอนเสิร์ตทั้งที่ศาลาเฉลิมกรุงและโรงละครแห่งชาติเป็นประจำทุกปีทุกคนเนี่ยมันจะต้องมีความศรัทธาและเชื่อมัน่นมีความมุ่งมั่นในตัวเองที่จะเดินไปให้ถึงจุดสูงสุดในชีวิตให้ได้อัน,นั้นนคะเป็นความตั้งใจของครูว่าทำอะไรต้องทำให้ดีที่สุดต้องทำอะไรที่มีความเชื่อในตัวเองค่ะนั่นอันนี้อันนี้ทำให้เราก้าวไปได้ จนถึงจุดสูงสุดในชีวิตก็คือศิลปินแห่งชาติบุคคลเหล่านี้คือผู้สร้างสารรค์ผลงานศิลปะที่พรั่งพร้อมด้วยความรู้ความสามารถมีผลงานดีเด่นเป็นที่ยอมรับของวงการศิลปินในแต่ละ,ะแขนงและเป็นที่ประจับต่อสาธารณชนควรค่าแก่คําว่าศิลปินแห่งชาติอันสะท้อนถึงความเป็นชาติและวัฒนธรรมแห่งยุคสมัย เป็นผลงานศิลปะอันล้ำค่าฝากไว้เป็นมรดกของแผ่นดินสืบไป